look at all the pretty teeth the little blood and gum on them ah! มาถึงตัวละครเทภูพิทักษ์ฝ่ายหญิงบ้างนะครับกับนางฟ้าฝันน้ำนมหรือว่า Tooth Fairy ในชื่อของ Tooth ตัวละครตัวนี้ภากเสียงโดยอ l i z a b e t h Church ครับ Tooth Fairy หรือว่านางฟ้าฝันน้ำนมเป็นส่วนหนึ่งของนิทานและความเชื่อแบบประลามประาในฝั่งตะวันตกนะครับกับความเชื่อที่ว่าถ้าฝันน้ำนมของเด็กหลุดออกมาซี่หนึ่งเขาหรือเธอจะต้องเก็บฟันซี่นั้นไว้ใต้หมอนครับแล้วนางฟา ฟันนมจะเปลี่ยนฟันซี่เล็กๆ,ๆี่ซนั้นให้กลายเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กครับความเชื่อนี้เดิมทีอยู่ทางฝั่งยุโรปนะครับจนปัจจุบันแพร่กระจายไปทั่วซีกโลกตะวันตกแล้วนะครับถึงกับมีการคำนวณออกมาเป็นสถิติเลยนะครับว่าในปี2011เด็กอเมริกาจะเฉลี่ยได้เงินคนละ2เหรียญ60เซนหรือว่าประมาณ80บาทต่อฟัน1ซี่ครับ who flies into the rooms of sleeping children taking lost teeth from beneath their pillows and leaving a quarter แล,ละเรามของนางฟ้าฝันน้ํานมนั้นก็ถูกจับมาทําหนังอยู่บ้างนะครับแต่ Tooth Fairy ในแต่ละเรื่องมันดูไม่ค่อยจะเป็นนางฟ้าสักเท่าไหร่นะสิครับเริ่มจาก The Ultimate Penalty You are hereby ordered to serve time as a Tooth Fairy งานในปี2010นะครับที่ชื่อว่า Tooth Fairy เรื่องนี้มี The Rock เป็น Tooth Fairy ครับหนังที่ไม่ได้สร้างแค่ Tooth Fairy ขึ้นมานะครับแต่จินตนาการถึงรูปแบบของหน่วยงานเลยแหละครับงานนี้ถึงทำวิจณ์จะไม่ดีแต่รายได้ก็ไม่น้อยนะครับถึงขนาดมีการทำภาคต่อในปี2012เลยแหละครับ Yes, I am Tooth Fairy หากตอนนี้ถึงแม้จะไม่ใช่เดือดร้อนนะครับแต่ผมว่า Tooth Fairy ต่อมานี่หนักกว่าเดิมอีกนะครับ You're Tooth a about Fairy? นอกจากงานชุดทูตแฟรี่ที่เป็นหนังตลกครอบครัวอบอุ่นแล้วนะครับคอนเซ็ปต์ของนางฟ้าฟันนมนมที่ถูกนำมาใช้ในเรื่องอื่นๆกลับ

รวมทั้งานที่มีกิลลโม่เดอเทโรกุมบังเหียนเรื่องนี้ครับ Don't be afraid of the dark <c oughs> ก็มีปีศาจในเรื่องที่กินฟันของคนเป็นอาหาร <c oughs> ซึ่งก็คอนเซป็ปต์คล้ายๆกับนางฟ้าฟันนมนมหรือว่า Tooth Fairy เหมือนกันครับ <Sand> ต่อกันที่เทพููพิทักษ์ตัวนี้ครับมนุษย์ทรายหรือแซนแมนตัวละครเทพผู้พิทักษ์ซึ่งไม่มีบทพูดครับมนุษย์ทรายรือว่าแซนแมนเป็นตัวละครในจินตนาการของนิยายแถบยุโรปเหนือนะครับความพิเศษก็คือเขาจะนำเอาฝันดีมาให้กับเด็กๆครับโดยการใช้ทรายวิเศษของเขาฉะนั้นแล้วแซนแมนในความหมายนี้คงไม่ใช่แบบนี้นะครับ เรากลับมาต่อที่มนุษย์รายของเรากันต่อดีกว่าครับอย่างที่บอกครับแซนแมนอยู่คู่กับเรื่องเล่าประลามปราของยุโรปมานานมากๆแล้วครับแต่เรื่องของแซนแมนที่ดูจะโด่งดังที่สุดคงจะเป็น Now, like นิทานเรื่องนี้ครับมิสเตอร์แซนแมนงานของนักเขียนนิทานชาวเดนมาร์ <Sand S 2> กระดับตำนานครับฮั<า>นคริสเตียนแอนเดอร์เซนซึ่งคาแรคเตอร์มนุษย์รายผู้ควบคุมความฝันนี้ก็กลายเป็นผลงานการ์ตูนดักแฟนตาซีในค่าย d c c o คอมิกในชื่อ The Sandman ในเรื่องของหนังนะครับตัวละครนี้ไม่ถูกหยิบยกมาใช้งานในกระแสหลักเลยครับแต่มนุษย์ทายที่ดังที่สุดกลับกลายเป็นเรื่องของงานเพลงครับทำแบบป๊อปในเพลงที่มีชื่อว,ว่ามิสเตอร์แแบบนี้หรือจะ มนุษย์ทรยในแบบเมทัลของเมทลิก้าเพลงนี้ e n d e r s d Man ก็พูดเรื่องราวของมนุษย์ทรายเหมือนกันครับดสุท้ายกับตัวละครพระเอกของเรื่องนะครับที่ชื่อมนุษย์น้ำแข็ง Jack f r o สที่พากเสียงโดยพระเอกหนุ่มคนนี้ครับคริสพ Chris Pine แจ็คฟรอสเป็นอีกหนึ่งตัวละครในเทพนิยายนะครับที่เป็นตัวแทนของฤดูหนาวปรากฏตัวครั้งแรกๆในช่วงต้นศตวรรษที่20นะครับและคงด้วยคาแรคเตอร์ของแจ็คฟรอสที่มีความน่าสนใจในฐานะมนุษย์น้ําแข็งนะครับเขาก็เลยถูกหยิบนํามาใช้งานในหนังบ่อยๆครับเริ่มจากหนังรัสเซียในปี1 9 6 4ในเรื่องแจ็คฟรอสโน่นะครับกับเรื่องของแจ็คฟรอสที่เนรมิตหิมะได้แบบนี้ครับ หรือจะเป็นหนังครอบครัวในปี1998ที่มีไมเคิลคีตันเป็น Jack f r o อ t ในเรื่อง Jack Frost ครับหรือจะเป็นหนังสยองขวัญ ในชื่อแจ็คฟรอสก็เป็นมาแล้วสอภาพครับ missed, huh? นี่แหละครับเหล่า5เทพิทัก์ษที่กำลังจะมาผนึกกำลังรวมกันอยู่ในแอนิเมชันเรื่องเดียวเรื่องใหม่ล่าสุดเรื่องนี้ครับ Rise of the Guardian <Whoa! laughs> งานที่ต้องบอกว่าต้นทุนเรื่องตัวละครความคลาสสิกความเก่าแก่ของแต่และตัวเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะครับฉะนั้นแล้วภาวนาอย่างเดียวแหละครับก่อนจะไปดูหนังเรื่องนี้ก็คือขอ,อย่าให้ทีมงานทีมสร้างจาก DreamWorks Animation ทําให้ทั้ง5เทพิทักษ์ที่มีตํำนานอันเก่าแก่เสียของก็แล้วกันครับ hold the record.